สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปในงานพิธีฉลองวันแห่งชัยชนะท้าวสุรนารีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครบรอบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ปี วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปในงานพิธีฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครบรอบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ปีณ ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีประตูชุมพลอำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมา ในการนี้ทรงวางผ่านบายสีสักการะอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี จากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเฝ้าถวายผ้าสบายทรงอธิษฐานจิตและพระราชทานผ้าสบายแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเพื่ออัญเชิญขึ้นห่มอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี สำหรับผ้าสบายที่ใช้ห่มในแต่ละปีชาวจังหวัดนครราชสีมาจะกำหนดขึ้นตามสีประจำวันที่ตรงกับวันฉลองวันแห่งชัยชนะคือวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมของทุกปีเป็นธรรมเนียมสืบมาโดยปีนี้ตรงกับวันอาทิตย์สีสบายจึงเป็นสีแดงประดับด้วยเลื่อมสีทองและลูกปัดตามแบบเครื่องแต่งกายสตรีไทยโบราณ งานฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารีหรืองานย่าโมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดนครราชสีมาจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมถึงวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเทิดทูนวีรกรรมท้าวสุรนารีวีรสตรีไทยและปลูกจิตสำนึกให้เยาวชนไทยรุ่นหลังได้ตระหนักถึงวีรกรรมอันกล้าหาญเสียสละและดำรงไว้ซึ่งความรักชาติรวมทั้งส่งเสริมการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นที่งดงามสะท้อนถึงเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของชาวจังหวัดนครราชสีมาสู่การเป็นเทศกาลการท่องเที่ยวที่สำคัญที่แสดงศักยภาพในการพัฒนาท้องถิ่นระดับจังหวัดเป็นการส่งเสริมผลิตภัณฑ์และสินค้าชุมชนให้มีมูลค่าเพิ่มพร้อมกระตุ้นเศรษฐกิจหมุนเวียนในภูมิภาค จากนั้นทอดพระเนตรการรำบวงสรวงท้าวสุรนารีโดยภริยาข้าราชการระดับจังหวัดระดับอำเภอจากส่วนราชการคณะตุลาการทหารตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกลุ่มแม่บ้านทั้ง สามสิบสอง อำเภอภาคเอกชนนักเรียนและนักศึกษารวม เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง คน การรำบวงสรวงแบ่งเป็นสี่ช่วงได้แก่ช่วงที่หนึ่งเป็นบทนำเข้าสู่การแสดงช่วงที่สองเป็นบทถวายราชสดุดีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีด้วยดนตรีมโหรีพื้นบ้านโคราช ช่วงที่สามเป็นการรำตีบทประกอบทำนองสรพัญญะกล่าวถึงวีรกรรมของท้าวสุรนารีและช่วงที่สี่เป็นวัฒนธรรมพื้นถิ่นเพลงเชิญเที่ยวโคราชและชมสาวงามสามสิบสองอำเภอในท่ารำผสมพื้นบ้านโคราช ท้าวสุรนารีหรือคุณหญิงโมเป็นวีรสตรีที่รวบรวมสตรีชาวไทยกอบกู้เมืองนครราชสีมาและยับยั้งกองทัพเวียงจันทร์ที่กำลังเคลื่อนทัพเข้าตีกรุงเทพมหานครจนได้รับชัยชนะในปี สองพันสามร้อยหกสิบเก้า โดยวีรกรรมอันกล้าหาญที่สามารถนำกองกำลังสตรีเข้ากอบกู้เอกราชในวีรกรรมทุ่งสำริดได้สำเร็จ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้ารัชกาลที่สามจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาคุณหญิงโมขึ้นเป็นท้าวสุรนารีเมื่อวันที่สามสิบตุลาคม สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ภายหลังชาวจังหวัดนครราชสีมาพร้อมใจการจัดสร้างอนุสาวรีย์ขึ้นณลานหน้าประตูชุมพลซึ่งเป็นบริเวณใจกลางเมืองนครราชสีมาเพื่อเคารพสักการะและเป็นศูนย์รวมจิตใจโดยอัญเชิญอัฐิมาประดิษฐานไว้ในส่วนฐานรองรับเริ่มก่อสร้างปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก แล้วเสร็จและมีพิธีเปิดในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นับเป็นอนุสาวรีย์สามัญชนสตรีคนแรกของประเทศ สำหรับประติมากรรมรูปปั้นท้าวสุรนารีออกแบบขึ้นในลักษณะท่ายืนแต่งกายด้วยเครื่องยศพระราชทานมือขวากุมดาบปลายดาบจรดพื้นมือซ้ายเท้าสะเอวหันหน้าไปทางทิศตะวันตกซึ่งเป็นทิศที่ตั้งของกรุงเทพมหานครหล่อด้วยทองแดงรมดำสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตร ทางนี้ภายในงานมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมของดีเมืองโคราชย้อนยุคการแสดงสื่อผสมแสงสีเสียงอิงประวัติศาสตร์เกี่ยวกับวีรกรรมท้าวสุรนารีการออกร้านกาชาดและการจำหน่ายสินค้าโอท็อปสินค้าที่ระลึกและร้านอาหารรวมถึงตลาดน้ำมากกว่าห้าร้อยร้านรวมสิบสองวันสิบสองคืนผู้สนใจสามารถร่วมชมงานได้จนถึงวันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด